วันนี้กับสวัสดีพี่น้องกองปลายสุขุสุขโคนพี่น้องฟังไทยแต่ฟังเล่าวันนี้อยู่กับสองบ้าบุญกินแบบบานๆคือเกา่าเ่ยในสว่วงขึ้นมาไทยแต่ว่าเขากับบริเทศคลิปเนะเาะเขาบว่ามีเวลาทำแต่ง,งานสว่วงให้เอาขึ้นมาไทยนะกับปริเทศคลิปทุกคนก็อาจจดงดื่มกันไปกับมียังเจออยู่กับมีแต่ว่าันนี้เขาอยู่ในสถานการณ์ยำแย่เนาะแบบตึงเขียดมากเลยตอนนี้อ้าวโาบ่าบุญตกงานนะเออว่ามีงานไปละเออ ออกจากง,งานวันหนึ่งแดีวผมมีงานทำโอ้ยมาสบายงานกับผมมีที่อยู่ที่นอนที่เสิร์ฟอุกนั่งสะดะนั่งเลยไปอยู่ไก่กับเออสอดเดียวกันเลยเด้เอ,อ,อ,ดอ,อตายเลยอะเบิ้งผมมาอยู่แถวปา่าแทวตรงแล้วแต่นี่แบบเออมาถ่ายเลยทุกคนเดินยวมาถ่ายเดี๋ยวผมมาอยู่แถวป่าเอ,อ้ยแบบเชงเป็ดแบบตัวงานแบบก็สิละ ก็มีอย,ย่างไรเนาะทุกคนเนาะแบบมันอยู่ป่าแต่ว่าจากสเห็ดเนาะสิดไปบบไซด,ดีกับบาทเนนะี่ยแดงกับบาทนี่ยคือกระบาทกับอะไรอีกว่าพีเงินเออมาอยู่แถวถิ่มระยะทุกคนเด้ออยู่แถวดีดีกับอะไรทักเดมมันได้โอ้ยเวิรงเบิร์งอยู่ฝ่ายอางเบิรง,งมาสมัครงานแต่ว่าอุ้งเศร้าเลยบอกว่าดูเออ เสื้อผ้าที่นอนอไม่มีอะไรมากเสื้อผ้าดูดูมีไม่เยอะมีบ่ไายเสื้อผ้ามีบรร่ไดยจ้ะโอ๊ยสถานการณ์ตึงเครียดมากเลยตอนนี้ไม่รยู้จะไปไหนแล้วนมมมนมมมนเนื่อก็ถามมูมากยร่เนาะถามูมากอีกสามคนเออโมูบ่นยยิ่งอีกสามคนามากรเด็กสองคน ไปจะมางานเดวเด้อตังต่วโอ้ยไม่ได้เรื่องเด้ยนี่เราถามโม่ใหม่อีกสามคนเออมัานมียังไงดอกทุกคนเลยเสือผ้าเครื่องข้องเต็มดินเลยดูลำบากมีได้เขาเขาหนามแบบอชงว่า เขาคำหนาเลนะ็นท้องยางเป็นทุ่งกระยาเลยท้องยางก็เผาแบบทิศด,ดินมากนะเออทุกคนเลยแบบกินเนาะทิศด,ดินเออไม่ใส่ดูดานเลยนะเว้นผู้ชา,ายดูดานอย่างแบบตักหน้ามืนเนี่โอ้ยเสาแบบเสาแห้งเหมือนเี่วนี่แบบช่างว่ะเสาอ่ะเด้อเออห่อที่งานมาบ้างสมั่งงานใหม่กะป้าเนี่ยช่วงนี้โอ้ยวิกฤตยำแย่เลยยังพูดถึงในงานเลยทุกคนตอนนี้โอ้ย แเย่มาอี่ดีนี่ตกงานมาอยู่ป่าได้ปะ่ะน, <c oughs> นี่นี่นสองสองคน,นยางก็เป็นบ้านเ,เมืองเขานอนแบบมากอะอู้แกเออเฮ้อยู่บ้านเขาเองไปนอนเทือนนอนอันี่ว่ามีวันนอนเลยโอ้ยแจย่แบบเอเอเงินก็่ไมีไปเ่าหองยังอยู่นะเออเงินดอยเดียวที่โตทุกคนเอลยทำเ,เหตุไรกันกไปบ่ได้ค่าแท็กซี่ไปวนอื่นก็บ่ไรเนาะแท็กซีก่ก็แพงตายเลยนี้ไปได้ไรนอนนี่แหละ นอนอยู่ป่าเห็ดตะกอนเนี่ยที่เขาไปแบบเห็ดบันนอนปูคงจะหางคงย่างไปก็ได้บมเมนบ์โมเนนี่ก็ถามหมูมาอีกนอกนสามคนจต่หมูผู้หนิง่งยังไงยังไงตกงานนี่เป็นยังไงตกงานี่น้องเออยมูวันไปวันมานเนี่ยหมูไไวันไปอ,อ,อ่ออะอแย่ยำแย่ดีนะ เดี๋า้ากองกัญญาอันนี้แต่สาฝนหน่อยน,นี่กองแต่เสาฝนเ้อะโอ้หล่อมีะะอแต่ทั้งกัญญาเนาะแถวแถวถิ่มขี้ยือ่ะมันหมุนหัวอยู่นี่ดูเฉยเสิงเลยอย่างเงี้ยนั่นถ้ากบบมีแบบเอเอร้อยเดียวที่ทงนะเบิง้งชายเบิง้งร้อยเดียวแบบโอ้ยอแมนอแมน เราเดียวที่นั่งอะไรนาะซีหนามกับเบิร์ตอ่ะแหน่บ้าบุญตอนนี้บ้าบุญแหน่แห้งลแล้วไม่มีที่ไปแล้วกลับบ้านได้เด้อหนึ่งร้อยเดียวจ้ะโอ้ติดทงมีธน,นี้ิะเออว่นนี้ยังร้ายติดทงลอยเดียวไหมบ้าไปซื้อกับเขากินแบบเดียว์ยานะซื้อหนามก็เขานิวบ้าซื้อซื้อหนามเออพ่อแบบหิวนหนามเหรอ ยี่เขาเพอาวดได้ยื่แต่เฮียหนาวมันก็อดไดเลยทุกคนเลยสิแดะทุกคนเลยออกมาครับประสบการณ์ใหม่ก็เจอแบบนี้เออทุกคนมันต้องผ่านแบบผ่านความลําบากเนาะแบบชีวิตเราเกิดมาบอได้ดูแลคนอื่นนะบอได้ดูแลเองสินะแล้วต้องออกมาดินด,นด้นโดยตัวเองสียนงะกับสีมีทุกข์ลำบากในก็หอาแต่ว่ามันก็ลำบากเกินนะตอนนี้โอ้ยวันเสาร์โอ้ยวันพักวันเสาร์โอ้ย นี่เดี๋ยวมาถามมูมาเดี๋ยวทำผ่ามูว่าเออความูซื้อยังได้ไยังได้เออว่าตอนนี้ค่อยแย่จำแย่แบบตกงานโอ้ยตกงานมากเลยตอนเนี้ยแหละบรรยากาศแบบอยู่ปายยีดงกุ้งเทีบได้แต่ยู่ปายยีดงโอ้ยเอาของเข,าข,งขง้ากับชิบแตงมาได้เ้อเพราะว่าเอาของทดสอบได้ทุกคนเด้อ กล่องโทรศัพท์มันก็เป็นแอนดรอยรุ่นเก่าแบบนี้นเชิงนะอ้าว่ามีกล่องดีๆที่เขากล่องโแจางเนี่ยลำๆนีะก็ตัวจริงมันก็ดำอยู่แล้วนะเออกล่องลำให้ดำเติมเข้าไปอีกเนี่ยมาอยู่กรุงเทพเราตกงานเจ้าเอ้าเขาเป็นกำลังใจให้ันเดอร์ต้องโยนไปอะเขาเป็นกำลังใจนะนเ,นจนะเพราะมันมีกำลังใจเดินต่อเพราะมีกำลังใจสิเลินก้าบวบานทุท่านแหละมีอย่างไร เมื่อตั้มจอกอยี่หวานกระไดอยูไปนแน่นี่โอ้ยถามมูมาเนาะทุกคนเนาะมูกำลังมาแเจอปตันหอดโอ้ยนี่ทุกคนเอ้ยแบบถามมูมาที่สิหอดคำนี่เนาะแต่เขานั้นแบบปตันมาอยู่ไหมม mm hmm. ันอยู่ก็ไม่ยู่ห่มต้นใหม่ก็มีแต่ใบไร้ขนาดห่อนก็ห่อนหิวเข่าก็หิวท่านจะกินเข่าไหม ได้เสาเลยใส่สี่ขาแล้วม่อย่างไร<ม>ถามูต่อไปเนะาะเขาสร้างมมมาหอดอตกงานตกงาน<ม>อืมฝ่อยแด้ก็ดัง้งไซสยกัน<ม>วาด กล่องกูมาดำแต่ว่าปกติตัวจริงเขาขบม่ดดได้ดำปันนี้ได้ทุกคนเลยว่ากล่องเอนบดีหินดำเออปกติตัวจริงเขาขบม่ได้ดำปันนีน้นะเรียกว่าเขากล่องเนะี่ยโอ้ยหดดำได้ปะนี่ไม่มียังไงจ้ะจะไปยึดรงทาม่างที่ผาหมูไปสมัครงานนะครับไปบอนไม่อีกเนาะก,ก็จะส่งไปบอนไม่ก็ทรงมาได้กับผัวตายเลยเนี่ย วันนี้ฮก็สีทามูมาเนาะสีอัดอีกตัวหนึ่งสีทามพงศ์มึงซื้อเพิร์นไปจะได้โต๊ะงานพากันเุื่องเพื่องพุคลองว่าไปจังได้เออสีทามเพิรนถามมูมนาะน้อนเนาะสีไทยอีกวันหนึ่งบ่เห็นไปตามยืดยาวนี่นะฮะหย่อเวลาเขาโอเคจ้ะนี่ก็มูมาหอด้านสร้างเพนเนาะแบบเครื่องพ้องเพิร์นอะไรดีไหมรู้เปล่าเออจีจีได้แทนฮะ เน hmm. ี่ทีมงานเอาโต๊ะงานมาแกันเนาะนี่มาจาไหนเลยแท็กซี่เนาะเขาอยู่ด้วยกันนี่แหละดันไปนู่นไปไหนี่ไหนถูกซื้อว่าโตงานไปจ้ะไปซื้อนื้อเนนางโดมาเม่กซื้อมวนวนเนี่ยเนสาไหมน่นไปไปีภาพีาพมันไปสมัครงานเนาะวันนี้เนาะโทษสามเลยพี่อ่ะ นี่ิพ่าเป็นไปสมัครงานาทุกคนเนาะว่าห้ามากอนนสสมัครก่อนเดี๋ยวก่อนจับเออบอเออเอีการิพ่าเป็นไปสมัครงานไม่แต่ฝวกกันจ่อกระจออว่าตองกันเมื่อสี่หาคมมีอย่างไรถ่าคลิปไปนวันคลิปคือไม่คลิปใด้ไ ก็ไลก็แสดอร์เมือนี้โต้งงานมนกันเฮใชวันนะสวัสดีบ่าวผ้าง่าวบุญผ่าไงางหออปลาป่วยเนอกินแบบหานกินแบบวานหานผ้าไางหอกป่วยเนาอมากินยู่ไทยมากินเันบาอยู่ไทยนี่มมากินบันหานยูทไทยนี่ไหม ôi <laughs> oh, oh, bảo đai nó mẹ pin xin nhau cười khó cải khán bừng thế rồi mình có nơi tôi quân mày bye, công an khó có nó ghê nha